อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook LeoZ Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับก็ผมจะมาเล่นอีเวนต์ส่วนบุคคลนะครับเป็นอีเวนต์ระดับโลกนะฮะก็อีเวนต์ระดับโลกอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์รถกระบะเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ทำได้นะครับผมเราก็จะได้เพชรสิบเม็ดนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปส่งรถกระบะคันแรกเลยนะครับนี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็ส่วนภารกิจไหนที่เออมันยากๆเนี่ยนะครับผมก็จะ ดึงทิ้งไปเลยนะครับดึงใส่ถังขยะไปนะครับเพราะว่า มันยากนะครับผมเราแบบเราไม่มีเวลาทำอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็ดึงทิ้งไปเลยนะถ้าเกิดว่าเราคิดเราคิดว่าบินอันไหนมันยากเราก็ดึงทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็รอบินมันรอภารกิจมันรีขึ้นมาใหม่นะครับผมประมาณสามสิบนาทีเนาะนะครับนี่ฮะก็ดึงทิ้งไปได้เลยนะครับอันไหนที่มันยากเกินไปนะฮะผมก็จะดึงทิ้งให้หมดนะครับ <laughs> เออนะแล้วก็ส่งรถกระบะไปนะฮะก็ส่งรถกระบะนี่มันมีข้อดีด้วยนะคุณผู้ชมมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี นะครับแบบเลเวลน้อยๆอยู่นะครับแนะนำว่าผมแนะนำว่าให้ส่งรถกระบะนะครับผมนะแล้วก็เรือเนาะนะครับมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะครับผมนะเออนะครับประมาณนี้เนาะนะครับตอนนี้ก็เก็บวัตถุดิบนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่รถกระบะเนาะนะครับนี่เบเกิลผักเนาะแล้วก็เค้กนะครับมารถกระบะมาแล้วนะครับแล้วก็ ส่งต่อเลยนะฮะมาขอซื้อแต่ขวานโหผม <laughs> ผมไม่อยากขายเลยนะครับอืมโอเครถกระบะมาแล้วนะครับกดขายไปอีกนะครับผมกดส่งไปนะฮะแล้วก็รอไปนะครับเอ่อในส่วนของเอ่อไอเทมชิ้นแรกที่เราจะปลดล็อกได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำเออเราก็ต้องส่งรถกระบะสี่ สี่ครั้งนะครับผมเราถึงจะเอ่อปลดล็อกได้ของรางวัลชิ้นแรกเนาะนะครับ โอเค มาส่งรถกระบะคันต่อไปกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราโชคดีเนี่ยนะครับเรากดส่งไปเนี่ยภารกิจอันต่อมาเนี่ยนะครับมันก็จะแบบเนี่ยมันก็จะ สำเร็จให้เราอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเรามีไอเทมนั้นอยู่แล้วเนาะนะครับ คือเราจะสามารถส่งได้เรื่อยๆเลยนะครับเราไม่ต้องรอเนาะ นะฮะ โอเค ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะอันนี้ผมไม่มีนะครับ พายฟักทองอีกสามอันนะแล้วก็ขนเป็ดเนาะนะครับโห อ่านี่ไงมีพายฟักทองอยู่พอดีเลยนะครับผมผมทำให้พอดีเลยนะครับเออนะพายฟักทองนะครับแล้วก็เออ ขนเป็ดเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บขนเป็ดกันดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวส่งรถกระบะก่อนนะครับ ไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บขนเป็ดกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ เก็บขนเป็ดครับนี่ไงนะครับ เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองนะฮะแต่ไม่ใช่ในคลองนะในสระเรานะ <laughs> ในบึงของเรานะครับเออมาส่งรถกระบะกันต่อนะครับผมหลังจากที่เราไปเก็บขนเป็ดมานะครับโอเคนะครับก็ถึงช่องที่สองแล้วนะครับสำหรับเอ่อของรางวัลนะฮะ ของรางวัลช่องที่สองนะครับจะปลดล็อกเราก็ต้องเอ่อส่งรถกระบะแปด แปดคันเนาะนะครับเราถึงจะเอ่อได้ไอเทมชิ้นที่สองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเราอยากได้เพชรสิบเม็ดเราก็ต้องทำให้ถึง อันที่สี่เนาะนะครับที่เป็นรูปโลกนะครับผมนะเออประมาณนั้นนะครับ
A few moments later.
อ่ะมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเอ่อภารกิจรถกระบะของเรานะครับช่วงนี้ก็เอ่อผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมนะผมก็เออไปทำนี่ครับ นะหลายๆอย่างมาเลยนะครับผมแล้วก็เออเราก็ได้ส่งเราก็จะได้ส่งรถกระบะยาวๆไปนะฮะก็ผมก็แอบไปซุ่มทำมานะครับนี่ครับเห็นไหมมันมีภารกิจเอ่อที่สำเร็จหลายอันเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็ เอ่อส่งรถกระบะไปได้ชิวๆนะครับผมช่วงนี้นะฮะอ่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมหลังจากที่ผ่านเวลาไประยะหนึ่งเนาะนะครับถือว่า เอ่อทำเร็วอยู่เหมือนกันนะสำหรับเอ่ออีเวนต์ระดับโลกนะครับก็คือคนทั่วโลกเนี่ยเขาจะทำอีเวนต์เนี่ยรวมกันนะครับผมส่งรถกระบะเนี่ยยอดจำนวนมันจะมารวมกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ยอดรวมกันที่ตัวเกมกำหนดไว้นะครับเราก็จะได้เพชรสิบเม็ดนั่นเองหรือว่าได้เป็นของรางวัลตามอีเวนต์นั้นแจกเนาะนะครับประมาณนั้นนะฮะรอบนี้ก็เป็นเพชรสิบเม็ดนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าน้อยนะครับน้อยจังนะครับแต่ว่าเพชรในเกมนี้นะครับมันมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับผมเออก็ตามสไตล์เลยเนาะทุกเกมแหละนะครับเพชรพวกอะไรพวกนี้พวกของที่ต้องใช้เงินซื้อเอาเนี่ยนะครับมันก็หายากอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดาเนาะไม่มีอะไรได้มาง่ายดายนะครับผมนะถ้าเกิดเล่นเกม Hay Day ต้องอดทนนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าต้องอดทนมากๆนะครับผมหลังจากในการเอ่อหาไอเทมต่างๆมาเนาะนะครับเช่นไอเทมอัพคลังอะไรแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็ส่งรถกระบะไปได้สิบหกคันแล้วนะครับก็เป้าหมายอีเวนต์ระดับโลกนะครับก็คือยี่สิบห้าคันนั่นเองนะครับผมเราถึงจะเอ่อไปถึงไปปลดล็อกระดับโลกได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถึงยี่สิบห้าคันเนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถปลดล็อกแล้วก็ได้รับเพชรสิบเม็ดได้นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ต้องบอกไว้นะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะนะครับแต่บางคนอาจรู้อาจจะรู้แล้วก็ก็ก็รู้แล้วนะครับผมเออก็รู้ไปนะครับแต่ว่าบางคนมีบางคนที่ยังไม่รู้ก็มีเนาะนะครับก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับผมคนไม่รู้คือคนไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมโอเครถกระบะกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งไปนะครับผมส่งไปอีกเลยยาวๆไปครับคุณผู้ชมเนี่ยอันไหนไม่มีนะครับแล้วก็ดึงทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับแล้วก็รอมันขึ้นมาใหม่นะครับผมเอ่ออันนี้ต้องใช้ทองนะครับผมดึงทิ้งเลยแล้วกันนะครับบางคนอาจจะเสียดายแบบเฮ้ยพี่มันให้ตั้งบัตรกำนันเลยนะอะไรแบบนี้นะผมไม่เสียดายนะครับผมดึงทิ้งเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงอีเวนต์รถกระบะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงอีเวนต์แบบรถกระบะเร่งรีบอะไรแบบนี้นะผมผมจะไม่เสียดายนะครับ โอเคนะครับรถกระบะมาแล้วนะครับส่งภารกิจต่อไปเลยนะฮะเอ่อช่วงนี้ผมก็ปลูกข้าวเพื่อที่จะทำอาหารสัตว์สงวนเนาะนะครับเพื่อที่จะปั๊มดาวเครื่องผลิตนั่นแหละนะครับให้มันได้สามดาวเร็วๆนะครับโอเคเปิดหนังสือพิมพ์ดูหน่อยซิมีอะไรที่น่าซื้อรถกระบะกันมาแล้วนะครับไปส่งไปนะครับอ๋อยังยังยังมีภารกิจที่ไปได้ต่อนะครับ โอเคนะฮะอันไหนที่เราทำไม่ได้นะครับหรือว่าเราคิดว่าทำไม่ทันหรือว่าแบบทำแบบใช้เวลานานเราก็ดึงทิ้งได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคภารกิจนี้ให้เก็บนมนะฮะโอเคผมก็อาจจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรของผมไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผมมันเป็นการทำคลิปสไตล์ผมนะครับแบบพูดไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับผมเออพูดแบบไม่ไม่คลิปมันเบื่อนะคุณผู้ชมคือถ้าแบบเราเล่นไปแล้วเราไม่พูดเนี่ยแล้วมัน นะผมว่าคลิปมันน่าเบื่อนะคุณผู้ชมหรือว่าเสียงผมพูดเนี่ยมันน่าเบื่อก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เเดี๋ยวผมขอไปทำภารกิจรถกระบะเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะครับไปทำของนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเรากลับมากันใหม่ครับผม
A few moments later.
อ่ะโอเคครับผมก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอ่ออีเวนต์รถกระบะก็เอ่อใกล้จะจบแล้วนะครับเหลืออีกสองชั่วโมงนะครับคือผมทำแบบข้ามวันเลยนะครับอ่ะส่งไปเลยนะครับคันสุดท้ายนะที่มันจะปลดล็อกเอ่ออ่าที่เราจะได้รับเพชรสิบเม็ดเนาะนะครับอ่ะนี่นะครับผมก็เราทำถึงเอ่อรูปโลกตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะได้รับเพชรสิบเม็ดนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็รอแค่เอ่อบุรุษไปรษณีย์นะครับผมมาส่งให้เราแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ก็อีเวนต์ทั่วโลกก็ทะลุเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้รับเพชรสิบเม็ดนะครับผมนะประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวก็เอ่อเรารอสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอ่อรอจนกว่าบุรุษไปรษณีย์จะมาส่งนะครับโอเค อ่ะโอเคนี่ครับมาแล้วนะครับผมบุรุษไปรษณีย์ของเรานะครับก็ได้นำพัสดุมาส่งให้ผมแล้วนะครับก็เป็นเอ่อพัสดุที่มีเพชรสิบเม็ดอยู่ข้างในนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำภารกิจระดับโลกนะครับสำเร็จไปเนาะนะครับก็คือถ้าใครทำถึงลูกโลกก็จะได้รับเหมือนกันหมดทุกคนนะครับผมได้กล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดไปก็จะมีเพชรแบบนี้เลยนะครับนะใครได้รับบ้างนะครับผมลองคอมเมนต์มาที่ด้านใต้คลิปนี้ให้ผมได้รู้ด้วยนะฮะโอเคครับผมก็ในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากนะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย